วิกเตอร์ไอ้เหี้ย
พ่อจ๋าอยากได้ตัวเนี้ยเหมือนพ่ออยากได้ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย
เห็นกูไปเล่น map อื่นแล้วกูรู้สึกท้อมากกูเล่นตั้งนานแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย กลับบ้านมือเปล่า
นี่
ตัวนี้ก็เก่งแล้วนะเก่งแล้วตำนานด้วย
แล้วตัวพ่อตำนานเหมือนกัน
แม่
ไม่ใช่ตำนาน
อ้าว
ตัวธรรมดาอีโว
มันโหดคือ skill มันอะ
เอ้า โถคิดว่าตัวตำนาน
skill บอสอะคือเราอยู่ไกลๆห่างๆมันยัง skill โดนได้คิดดูเลย คือพลังพลังเพื่อนไม่พร้อมเราก็ไม่พร้อม
โอ๊ย
ว่า ได้เพื่อนเดี๋ยวกูไปนั่งกอดคอกับมึงเอง
มาเร็ว พ่อพอดีเหรอเผลอกดออดอ่ะ อ่ะหนูกดออดกินหลังแค่หลัง
ได้เพื่อน กูจะ
เฮ้ยจับตาดูหนูด้วยเหรอ
อะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แน่กูอาจจะคิดผิดอาจจะไม่แลกคิดเนอาจจะไม่แลกไดโนเสาร์กูคือไอ้ช้างกู
ต้องปล่อยพ่อ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เฮ้ยตัวตัวน้ำเคี้ยวเลือดตัวใหญ่โต
ไอ้เหี้ย
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
รถแบบ แหลกช้างแหลกแต่ไดโนเสาร์ตัวหน้าทำไม
ทีมมอบรางวัล
เอาจริงแล้วนะมันเอาพูดตายดีที่ เล่
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค พ่อเจ็บ
เปิดทีมมอบรางวัล Double สอง โปรดเลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค พ่อจะตาย
เปิดทีมมอบรางวัล
ก็เอามามันแลกกัน เกิดขึ้น
ตาฉันแล้ว สี่ สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วกู impossible เหมือนกันว่ากู
โปรดเลือกพื้นที่
เจอ
เปิดทีมมอบรางวัล
อ้าวใครให้หนูอ่ะ
Double สอง
นี่เห็นเท้าแล้วพ่อ
impossible
เห็นเท้ามาแล้ว
แม่งไอ้นี่ด้วยหมอ
เจ็ด
นี่ไงเห็นเท้าแล้วพ่อ
เรือกับ แฮนค็อก
เห็นแล้ว
เออ impossible
อันนี้
เอาจริงนะมันมีอยู่สองผลที่กูแนะนำ
อ๋อ
คือมากันเยอะคือถ้าสมมุติว่าอ่ะถ้ามี
อือหือ
อ๋อพิษเหรอกูแนะนำแมกมาก็ใช้ได้กันนะเว้ยหาคนใช้แมกมาตัวอื่นดิ
Double สิบสอง
spam damage แบบต่อเนื่องอะ
โดนผี พ่อหนูโดนผีไม่ตายคือ
ตบฟรีไม่นะตบ
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งกินปลาร้าไปกี่เม็ดนะ
เก้า
ดูจะ
มันแดกปลาร้าไปกี่
หนูโดนผีช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยคนหนึ่งด้วย
Double สิบสอง
ไอ้เหี้ยตัดกับปลาร้า
พ่อนั่นมันตัวหนูปะ ตัวเดิมปะตัวเก่าปะพ่อใช่ไหมเป็นขาวอ่ะใช่ไหม
Double หก
ไม่ใช่หมายถึงตัวฟ้าฟ้าใช่ไหมที่หนูว่า
Double สอง
ใช่ไหมที่หนูใส่ ไม่ใช่หมายถึง
ไอ้
ตอนที่หนูมีตัวนี้ตอนที่หนูบอกพ่อว่าอยากเปลี่ยนตัวไง
เรื่องนั้น เรื่อง เรื่องเดิมไปตัววิ่งหนีครั้งก่อน
ช่วยด้วย
โอ้กูไม่
มาหา
ตาฉันแล้ว
กูอยากเล่นแบบนี้
หน่อย วิ่งไปที่อื่นหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ตั้งนานนี่ กี่ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงที่กูตีอ่ะ ชั่วโมงกับเพื่อนสองสี่หก เจ็ดเออมันตีตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนี่เอ้ยใช่ใช่บ่ายสองบ่ายสองตีตอนบ่ายสอง
ช่วยด้วย
เดินเล่นกันบะ
โปรดเลือกพื้นที่
พ่อหนูโดนผีโว้
เดินเล่นชั่วโมงหนึ่งไงบ่ายสองก็
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไปแล้ว
ใครให้เหรอ
ไอ้เนี่ยกูถึงเล่นไอ้เล่น เล่นรอบนึงอย่างนี้ไม่ได้เว้ยแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
ยอด
ตีตี
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เลยอะ เพื่อนมึงอยู่ไหนกูขอกอดคอหน่อย
พ่อไม่ใช่ด่านนี้ได้ป่ะอยากไปด่านนี้แล้วอ่ะ
เพื่อนกูขอขี่คอเดี๋ยวกูรับไม่ได้ เฮียกูตีตั้งนานกูรับไม่ได้
อืม
ไอ้กู
ออกได้ป่ะเปลี่ยนด่าน
อันนี้กูรับไม่ได้คือค่าหัวกูตีไปกูเสียไปตั้งหลายรอบแม่งไม่ได้อะไรเลยกลับมามือเปล่า